เมื่อวันที่ 30 มิถุนายนที่ผ่านมา นางสาวสมหมายปรีชาศิลป์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ต เป็นประธานในพิธีเฉลิมฉลองนายกและคณะกรรมการบริหารสโมสรโรตารี่ ทั้ง 5 สโมสร ในพื้นที่ 7 และ 8 จังหวัดภูเก็ต โรตารี่สากลภาค 3330 ณ โรงละครไซมอนสตาร์โชว์ ภายในงานมีสมาชิกเข้าร่วมกว่า 200 คน นอกจากนี้มีการส่งมอบการบริหารของผู้ว่าการภาค 3330 ในปีบริหาร 2555 ถึง 2556 ได้แก่ ผู้ว่าการภาค สมภพธีรสาร สโมสรโรตารี่เป็นองค์กรของนักธุรกิจและผู้นำด้านวิชาชีพจากทั่วโลก เพื่อสนับสนุนมาตรฐานจริยธรรมในทุกวิชาชีพ และช่วยส่งเสริมไมตรีจิตและสันติภาพในโลก โรตารี่ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 23 กุมภาพันธ์ ค.ศ. 1905 ที่สหรัฐอเมริกา มีสมาชิกหญิงและชายที่มีจิตใจในการให้บริการทั่วโลกกว่า 1,211,723 คน มีสโมสรกว่า 31,603 สโมสร มี 529 ภาคใน 166 ประเทศทั่วโลก
So let me be, and I'll set you free. I am in misery. There ain't nobody who can comfort me. Oh yeah, why won't you answer me? The silence is slowly killing me. Girl, you really got me bad, really got me bad. Now I'm gonna get you back, I'm gonna get you back. Say your fate is shaking, and you may be mistaken. You keep me wide awake and waiting for the sun. Desperate and confused, so far away from you. I'm getting there, I don't care where I have to run. Why do you do what you do to me? Why won't you answer me, yeah? Why do you do what you do to me, yeah? Why won't you answer me, yeah? I am in misery. There ain't nobody who can comfort me. Why won't you answer me? The silence is slowly killing me. Girl, it really got me bad, really got me bad. Now I'm gonna get you back, I'm gonna get you back. Girl, it really got me bad.